สนับสนุนโดย Hilux Revo Z Edition หน้าใหม่ อารยธรรมแสบ Z ให้โลกเห็น ชินสแกนโกงวันนี้ครับสืบเนื่องจากกรณีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่กลุ่มผู้เสียหายเข้ามาร้องทุกข์กับกองปราบ กรณีที่มีบริษัทรับเหมาทำบ้านน็อกดาวน์นั้นไม่ยอมส่งบ้านหรือว่าไม่ยอมทำบ้านให้แล้วเสร็จนะครับล่าสุดคุณผู้ชมครับทางด้านของบริษัทที่ทำบ้านน็อกดาวน์ได้มีการเรียกผู้เสียหายนั้นเข้าไปเจรจาไกล่เกลี่ยกันผลจะออกมาอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามพร้อมกันได้ในชินแชร์ทุกกลโกงโกงที่ไหนเราไปที่นั่นในชินสแกนโกงครับ กลุ่มผู้เสียหายกว่า 10 คนจากกรณีที่ถูกบริษัทรับสร้างบ้านน็อกดาวน์ผิดสัญญารวมตัวกันมาพบกับนายสกลนาสมนึกอายุ 42 ปีเจ้าของบริษัทภายในสำนักงานที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเพื่อขอเจรจาไกล่เกลี่ยหลังก่อนหน้านี้กลุ่มผู้เสียหายเคยไปร้องทุกข์ที่กองปราบมาแล้วโดยระหว่างการเจรจาพูดคุยทั้งสองฝ่ายมีการปะทะคารมเป็นระยะเนื่องจากตกลงหาทางออกร่วมกันยังไม่ได้
คุณโกงผมไง
ผมโกงคุณเรื่องอะไร
เอ้าฐานรากก็ไม่มี footing อะไรก็ไม่มีแต่มันนั้น
ฐานรากบ้านมึงก็มี
ยกเลิกสัญญา เอ้าไม่มีอะไรแสนกูมาเอาไปอะ
footing กูราคา 60,000
แล้วมึงเอาแสนกูมาสิมึงเทพื้นอย่างเดียวก็ 60,000 ไง
บ้านมึงอยู่เนี่ยมึงเอาไปสิ
ฮะมึงเอาแสนกูไปไหน
ในลักษณะภาพรวมนะเขาก็จะแบบเหมือนผัดผ่อนไปเรื่อยๆพอได้โคกได้เงินครบ 90% แล้วอะค่ะเขาก็จะผัดผ่อนไปเรื่อยๆมาทำงานล่าช้าอะไรอย่างเงี้ยทำให้ลูกค้าค่ะอาจจะผิดสัญญาไปเองหรือว่าทำให้ช่างอะค่ะอยู่ไม่ไหวแล้วก็หนีงานไปเองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอพวกเราอะค่ะจะไปทวงถามหรือว่าไปเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมอะไรอย่างเงี้ยก็จะถูกข่มขู่ค่ะทางไลฟ์สด หรือพูดจาทางไลฟ์สดอย่างเงี้ยพวกข่มขู่ไม่ให้พวกเราอะค่ะเข้าไปกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การเจรจาไกล่เกลี่ยครั้งนี้ครับเบื้องต้นทางฝั่งของบริษัทรับสร้างบ้านน็อกดาวน์เนี่ยเขายอมรับในความผิดพลาดแต่จะขอสร้างบ้านให้กับผู้เสียหายจนแล้วเสร็จมีข้อแม้ว่าจะต้องมีการขยายสัญญาในการก่อสร้างออกไปก็ทำให้ทางผู้เสียหายหลายคนรู้สึกไม่พอใจและก็ไม่เชื่อใจครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ปล่อยให้มันค้างคามาแรมปีแล้วถ้าขยายออกไปเนี่ยไม่รู้จะเสร็จอีกหรือไม่ทำให้หลายคนนั้นเดินทางเข้าไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่โรงพักในพื้นที่กันครับ นายสกลนาสมนึกเจ้าของบริษัทรับสร้างบ้านน็อกดาวน์เปิดเผยว่าเนื่องจากการบริหารงานที่ผิดพลาดและเกิดจากภัยธรรมชาติอย่างช่วงฝนตกหนักทำให้การทำงานไม่เป็นตามเป้าและล่าช้าเกินไปตนเองยินดีรับผิดชอบทั้งการสร้างบ้านให้แล้วเสร็จและค่าใช้จ่ายในช่วงที่หลายคนต้องไปเช่าบ้านอยู่ส่วนคนที่ไม่ยินยอมเซ็นสัญญาฉบับใหม่ตนก็ยินดีที่จะชดใช้ให้หลังจากที่ศาลมีคำสั่งตัดสินแล้ว
เกิดจากเราบริหารงานผิดพลาดด้วยนะแล้วก็เกิดจากภัยธรรมชาติด้วยหลายๆอย่างการแก้ไขปัญหาของผมคือรับผิดชอบ
ครับ
ทุกหลังแต่การรับผิดชอบคืออารมณ์อร่วย
อืม
อารมณ์อร่วยขึ้นกันและกัน
ครับ
ทุกคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่เกิดจากผมนะ
อา
ผมยินดีรับใช้ให้ทุกคน
ครับ
ส่วนบ้านเราก็ขยายขอขยายระยะเวลากันไป ผมฝากขอโทษทุกคนก่อนแล้วกันว่าถ้าผมทำให้ใครเดือดร้อนผมขอโทษนะแต่มันเกิดจากความตั้งใจผมอยากทำให้เสร็จนั่นแหละ
ครับ
แต่อะไรที่มันติดปัญหา ผมยินดีรับผิดชอบทุกอย่าง
นายสกลฝากขอโทษผู้เสียหายยืนยันว่าไม่เคยคิดหนีไปไหนและมีความตั้งใจที่จะทำบ้านให้แล้วเสร็จหลังจากนี้ยินดีรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนทางของพนักงานสอบสวนสภ.หนองขามนะครับบอกว่าถ้าใครที่จะ ให้ทางบริษัทนี้สร้างบ้านต่อไปเนี่ยก็จะมาคุยกันที่โรงพักเพื่อจะมาไกล่เกลี่ยเรื่องของการทำสัญญาตัวใหม่นะครับแต่ผู้เสียหายหลายคนเนี่ยเขารู้สึกว่ายังไม่เชื่อใจครับหลังจากนี้เขาบอกว่าอาจจะมีการดำเนินการให้ถึงเรื่องของคดีความกันเป็นที่สุดเนี่ยแหละครับเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปในคดีนี้กันด้วยนะครับส่วนวันนี้ขอขอบคุณเสื้อผ้าจากแบรนด์วอลลิกไว้ณที่นี้ครับและถ้าใครมีเรื่องราวร้องทุกข์ถูกโกงส่งมาได้ทางเพจข่าว Workpoint 23 และเราจะแฉทุกกลโกงในชินสแกนโกครับ